เพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูลำไยที่สวนหน้าบ้านออกดอกนะครับว่าจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ ลำไยต้นที่สวนหน้าบ้านนะครับปีนี้ก็เป็นการออกดอกปีแรกนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นแบบไหนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูดอกมันนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอ16 16 16นะครับไม่รู้ว่ามันจะติดลูกเยอะหรือเปล่านะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นลูกลำไยหรือเปล่านะครับหลังจากใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นดอกที่ยังไม่สลัดลูกนะครับ ผมก็พูดไม่ถูกนะว่าเป็นดอกที่ยังไม่ติดลูกหรืออะไรยังไง เนี่ยเป็นดอกที่มันกำลังบาน นะครับ ก็พยายามรดน้ำ อยู่ตลอดเวลาที่โคนต้นนะครับ วันนั้นก็ ใส่ปุ๋ยสูตร16 16 16ที่โคนต้นแล้วก็รอบๆตรงนี้นะครับตรงนี้ รากมันน่าจะมาถึงนะครับรอบๆโคนต้นนอกเขตแดนอันนี้ผมพูดไม่ถูกนะนอกไม้กั้นตรงนี้ ผมก็ใส่นะใส่ต้นโคนต้นข้างในผมก็ใส่นะครับตรงนี้ ประมาณ200-300 กรัมนะครับ ตรงนี้ นี่ผมก็ใส่รอบๆโคนต้นแล้วก็ใส่รอบๆโคนต้นที่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับตรงนี้ ใส่ไปฝนมันก็ตกมาน้ำฝน มามันก็ซึมลงดินนะครับรากมันก็คงได้กินนะครับอันนี้ก็คือเป็นการทดลองปีแรกก็ไม่รู้จะดูแลมันยังไงเหมือนกัน คิดอะไรไม่ออกใส่ปุ๋ยไว้ก่อนนะครับ ก็ใส่รอบๆนี้ ไม่เห็นปุ๋ยแล้วปุ๋ยน่าจะละลายลงที่ดินแล้วครับขาวๆตรงนี้น่าจะเป็นรอยปุ๋ยเห็นไหมขาวๆตรงนี้ ตรงนี้ ดูช่อนี้น่าจะติดลูกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าติดลูกมันจะเป็นยังไงเหมือนกันต้องรอให้มันลูกใหญ่กว่านี้ค่อย ดูออกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ดูช่ออื่นบ้างช่ออื่นก็ น่าจะติดลูก ถ้าไม่หล่นอีกก็น่าจะดกอยู่นะครับอันนี้ผมก็ดูไม่เป็นนะก็ ไม่ใช่ชาวสวนลำไยแล้วก็ที่บ้านก็เพิ่งติดลูกครั้งแรกนะครับปีนี้ ถ่ายให้ดู ถ้าเป็นแบบนี้ใครเคยปลูกลำไย หรือมีต้นลำไย มันจะติดลูกดกหรือเปล่าช่วยแนะนำด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ปุ๋ยอีกรอบนะครับ ถ้าจะไม่ผิดผมใส่ปุ๋ย น่าจะประมาณ วันที่1หรือ2อะไรนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวไปดูที่โพสต์อีกรอบหนึ่งก่อนเพราะว่า มีน้องที่เคยทำงานด้วยกัน ผมบอกว่าผมรดน้ำที่โคนต้นแทบทุกวัน โดยตลอดลำไยก็เลยติดช่อดอกนะครับเยอะแยะมีน้องที่เคยทำงานด้วยกันเขาว่าพี่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะมันถึงจะติดลูกดกก็เลยเอามาใส่แต่จำวันที่ไม่ได้เดี๋ยวไปดูโพสต์ว่าเป็นวันไหนนะครับ นี่ มันก็ดอกเยอะแยะอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาใส่อีกครับพรุ่งนี้เอามาใส่อีก ดอกเยอะแยะ ผมก็มองไม่ออกว่าแบบไหนมันติดลูก หรือมันจะหล่นอะไรแบบไหนนะ เพราะว่าไม่เคย มีลำไยที่ติดลูกมาก่อน ถ่ายดู อันนี้ก็ อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ ถ่ายดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาปุ๋ยมาใส่อีกรอบนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ